สมหน้า สินอนอยู่นี่ผู้เดียว ไปไสมาล่ะเมื่อคืนคือบ่รู้จักกลับห้อง อุตส่าห์มาเที่ยวทะลงทะเล นึกว่าสิพามาเปลี่ยนบรรยากาศ บัดใดแท้ก็มาปล่อยข่อยนอนเหี่ยวแห้งอยู่ห้องผู้เดียว คืนนี้คันเจ้ายังเป็นจั่งซี้อีกนะ ข่อยสิไปนอนกับยาม
เป็นอย่างอีกแล้วนะ
บ่มีหยัง แม้นอยากปากดีหลาย กูเลยขังมันไว้ในบ้านเมื่อคืนนี่ สมน้ำหน้า
ฮะ ไอ้ยินกาขังไอ้เนื้อไว้ในบ้านดิ
บ่ มันล็อกบ้านบ่ให้กูเข้า
โอ้ แล้วมาถ้าเป็นคุย แล้วคือตื่นเช้า บ่แห้งดิ
มันก็แห้งอยู่นั่นล่ะ แต่ว่า กูน่ะมึงเบิ่งดู แม่นผู้สาวคนเดียวคนเมื่อคืนบ่
เดี๋ยวอ่ะแกแห้งก่อน
เฮ้ย BOM ตัวนี้โอ้ของดีของดี แกแห้งสุดยอดได้นี่
ไอ้ ผมว่า แม่นแล้วล่ะ ผู้สาวขึ้น คนเนี่ย ของผม
เฮ้ย ของกูกูเห็นก่อน กูเป็นไอ้ายมึงได้นี่
ก็ลองดิล่ะ คันผมมาได้คนเนี่ย ผมฟ้องไอ้เหนื่อย เมื่อคืนนี่ผู้สาวเต็มร้านเลยเด้
เออก็ได้ก็ได้ เห็นว่าเป็นน้องชายด้วยนี่ คนสลาดอย่างอ้ายยอมได้เสมอ
ขอบคุณหลายครับ แต่ว่า ไอ้ต้องซอยผมเด้
ซอยจังได
ผมมีแผน เดี๋ยวเข้าแผนเลยเด้อ อายุซื่อๆ เฮ็ดตามแผน
โอ๊ย
โอ้ยขอโทษครับ นมโดนบอล
บอลถือกนมบ่แม่นนมถือกบอลหากินสินมึงเอ้ยบ่มีติตา
นี่ คนอีสานปะครับ โอ้ย คนบ้านเดียวกันเลยครับ
อะ คนขอนแก่นติ
บอหรอครับ คนร้อยเอ็ดครับ
แล้วสิบ้านเดียวกันได้จั่งใด
อีสานคือกันนะครับ <laughs> แล้ว อ่านนี่อย่างอยู่ครับ
เรื่องแปลก
เรื่องแปลก แปลกไหนครับ
เขาบอกว่าผู้ชายแต่ละประเทศสิบ่คือกัน คนลาวสิแข็ง คนอินเดียสิใหญ่ ส่วนคนญี่ปุ่นสิอึด มันแปลกดีนะ แต่ว่า เขาเว้ากันตั้งโดนแล้ว บ่คิดสิแนะนำตัวให้รู้จักเลยบ่
ผมซื้อ ท้าวคำปัน ลามาซิ่ง ยามาโมโตะครับ
ฮะ
หยอกซื่อๆครับ ผมผาครับ
หวานจ้า ยินดีที่ได้รู้จัก
เบอร์โทรผมครับ แล้ว อย่าลืมตอนมาด้วยครับ
ไอ้ผา กาแฟจ้ะ เดี๋ยวไอ้ผานางถาหวานอยู่นี่จะเข้ากันเด้อ เดี๋ยวหวานไปของน้ำกัน
จ้ะ น้องหวาน
จ้า
แล้ว อันนี้ รูปไผผู้บ่าวน้องหวานบ่
บ่แมนจ้า
ลงอกไปที แล้วรูปผู้ใดล่ะ
อ๋อ ลูกหวานแต่ก้อนเอง
รูปน้องหวานแต่ก็ รูปน้องหวานแต่ก่อน แสดงว่า
แม่นแล้ว เดี๋ยว สิไปไส อยู่นี่ก่อน
บักหวาน
คืนนี้ มีจุกแท้
เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะหารายได้ออนไลน์ หรืออยากจะมีรายได้เสริม หรืออยากจะท่องเที่ยวแบบนี้นะครับกดติดตามช่อง YouTube ของผม เพื่อเรียนรู้วิธีการซื้อขายและเรามาสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยกันนะครับ